ช่างเวลาที่อายุมากขึ้นหลายคนคงเริ่มสังเกตว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อน มือที่เคยมีแรงจับของได้มั่นคงกลับเริ่มอ่อนล้า แม้เพียงแค่เปิดขวดน้ำหรือยกของเบา ก็กลายเป็นเรื่องยากและเวลาที่ต้องเดินไปหลายหน้าตลาดหน้าบ้านหรือเดินไหว้พระที่วัดไกลๆ ก็รู้สึกปวดเมื่อยขาจนต้องหยุดพักอยู่บ่อยครั้ง หลายคนอาจคิดว่า ทั้งหมดนี้คือ ธรรมดาของวัยสูงอายุ แต่ความจริงแล้วปัญหาเหล่านี้มีสาเหตุสำคัญที่หลายคนมองข้าม นั่นคือระดับคอลลาเจนที่ลดลงตามอายุ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยให้แข็งแรงทำงานดี ที่ช่วยลดตาไข่อ่อนแรงข้ามแรงอาใจดี และผิวพรรณไม่แห้งกร้านเมื่อคอลลาเจนลดลง ร่างกายจึงเริ่มส่งสัญญาณเตือนต่างๆ ทั้งมือไม่มีแรงขาอ่อนล้าปวดเมื่อเดินหรือฟื้นตัวช้ากว่าปกติ หรือฟื้นตัวช้ากว่าปกติ บางครั้งเพียงตื่นนอนตอนเช้า หลายคนพบว่ามือชาแขนตึง หรือรู้สึกว่าก้าวแรกที่เหยียบพื้นนั้นหนักกว่า ที่เคยความรู้สึกแบบนี้ ทำให้หลายคนกังวลว่า สุขภาพกำลังแย่ลง หรือกลัวว่าตนเองจะกลายเป็นภาระให้ครอบครัว แต่ความจริงคือร่างกายของเรายังสามารถฟื้นฟูได้หากได้รับสิ่งที่เหมาะสมและสม่ำเสมอ โดยเฉพาะสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเองและในวันนี้เราจะพาผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดหลายอย่างอยู่ในครัว อยู่ในสวนหลังบ้าน หรืออาจเป็นพืช ปู่ย่าตายายเคยใช้กันมานานเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีประโยชน์มาก แพทย์ได้ออกมาแนะนำอย่างชัดเจนว่ามีพืชพื้นบ้าน 10 ชนิด ที่ช่วยให้ร่างกายของผู้สูงอายุสามารถฟื้นฟูคอลลาเจนได้ตามธรรมชาติ เป็นตัวช่วยง่ายๆที่ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพง ไม่ต้องใช้ ยาที่มีผลข้างเคียง และไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเหมือนผลิตภัณฑ์บางชนิดในท้องตลาด เมื่อรู้จักพืชเหล่านี้และนำไปใช้ให้ถูกวิธีหลายคนอาจกลับมาจับของได้มั่นคงเหมือนเดิม เดินไปตลาด โดยไม่รู้สึกปวดขา หรือแม้ลุกจากเตียงในตอนเช้า โดยไม่มีอาการชาหรืออ่อนแรงมารบกวนความหวังเล็กๆนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมีได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหามานานแค่ไหนก็ตาม เรื่องราวในวันนี้จึงไม่ใช่แค่ข้อมูลสุขภาพธรรมดา แต่เป็นโอกาสให้ผู้สูงวัยได้กลับมาแลตัวเอง โดยวิธีธรรมชาติ และค้นพบว่าร่างกายของเรายังสามารถแข็งแรงขึ้นได้อีกมาก หากได้รับสิ่งที่เหมาะสมจากพืชสมุนไพรไก่ และตัวมาร่วมฟังคำแนะนำจากแพทย์และเรียนรู้ว่าสิ่งง่ายจากธรรมชาติสามารถเปลี่ยนชีวิตประจำวันของเรา ได้อย่างไรบ้าง เมื่อเราเริ่มเข้าสู่วัยที่ร่างกายทำงานช้าลง สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ คือคอลลาเจนในร่างกายนั้นลดลงเรื่อย โดยที่เราไม่ทันสังเกตคอลลาเจน ไม่ใช่แค่ ส่วนที่เกี่ยวกับผิวพรรณหรือความงาม อย่างที่หลายคนเข้าใจแต่ยังเป็นส่วนสำคัญของข้อต่อเอ็นกล้ามเนื้อและระบบการเคลื่อนไหวทั้งหมดของร่างกาย เมื่อตัวช่วยสำคัญนี้ลดน้อยลง ร่างกายจึงเริ่มส่งสัญญาณเตือนที่คุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นความอ่อนล้ามือกำแรงไม่ได้เท่าเดิมปวดเข่า ตอนขึ้นลงบันไดหรือเดินนานๆแล้วรู้สึกเหมือนขาไม่ค่อยรับน้ำหนัก เหมือนก่อนนี่คือเหตุผลว่า ทำไมการฟื้นฟูคอลลาเจนจึง เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยทุกคนหลายคนอาจสงสัยว่า ในเมื่อคอลลาเจนมีขายเป็นอาหารเสริมมากมายทำไมจึงต้องให้ความสำคัญกับพืชพื้นบ้าน โดยคำตอบคือร่างกายของเรานั้นสร้างคอลลาเจนได้เองตามธรรมชาติ เพียงแต่เมื่ออายุมากขึ้นการสร้างอาเจนก็จะช้าลง การได้รับอาหารที่ มีสารหรือสารช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจึงเป็นกุญแจสำคัญ และพื้นบ้านหลายชนิดที่อยู่ในครัวหรือปลูกอยู่หลังบ้านนี้เอง คือแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนได้ดี ไม่ต้องเสียเงิน ซื้ออาหารเสริมราคาแพง ไม่ต้องเสี่ยงกับผลข้างเคียง และยังปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ10พืชพื้นบ้าน ที่แพทย์แนะนำว่าดีต่อการกระตุ้นคอลลาเจนเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่อยากให้มือกลับมามีแรงและเดินได้โดยไม่ปวดล้าเหมือนเดิม พืชชนิดแรกคือผักบุ้งไทย ผักที่หลายบ้านทานเป็นประจำแต่รู้หรือไม่ว่าผักบุ้งมีสารเบต้าแคโรทีนและวิตามินเอสูงมาก สารเหล่านี้ช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อและผิวหนัง รวมถึงช่วยให้การสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หากรับประทานเป็นประจำ ไม่ว่าต้มลวกหรือทำแกงส้มก็จะช่วยให้ผิวและข้อต่อแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ชนิดต่อมาคือบัวบกหรือไอบัวบกที่ใครๆก็รู้จักในฐานะสมุนไพรลดอาการช้ำ แต่จริงๆแล้วในบัวบกมีสารไตเตอร์พีเนียด ซึ่งมีส่วนช่วยผิวหนังและเนื้อเยื่อเชื่อมต่อในร่างกาย แข็งแรงขึ้นเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังข้อต่อทำให้ลดอาการปวดเมื่อนานนา และกระตุ้นการสร้าง คอลลาเจนตามธรรมชาติตะไคร้พืช ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการเสื่อมของเซลล์ และเสริมให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้น ผู้สูงอายุที่มีอาการขาบวม หรือรู้สึกปวดกล้ามเนื้อบ่อย จะได้รับประโยชน์อย่างมากจากการดื่มน้ำตะไคร้หรือใช้ตะไคร้ประกอบอาหารต่อกัน ที่กระชายเหลืองสมุนไพร ที่เป็นที่รู้จักในเรื่องการบำรุงกำลัง แต่ยังมีงานวิจัยระบุว่ากระชายช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ทำให้กล้ามเนื้อและเอ็นแข็งแรงขึ้น ผู้สูงอายุที่รู้สึกว่าเดินแล้วเหนื่อยง่ายหรือขาอ่อนแรง สามารถกินกระชายได้ทั้งแบบสด นำไปประกอบอาหาร หรือดองน้ำผึ้งเล็กน้อยให้ทานง่ายขึ้น พืชชนิดที่5คือฟักทอง ซึ่งมีวิตามินอ e สูงมาก เป็นตัวช่วยที่สำคัญในการสร้างคอลลาเจนในระดับเซลล์ฟักทอง ไม่เพียงช่วยให้อาการมือไม่มีแรงดีขึ้น แต่ยังช่วยเรื่องสายตาและระบบย่อยอาหาร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ เพราะย่อยง่ายหวานธรรมชาติและทำได้หลายเมนู ต่อมา เรามีมะเขือเปราพืช ที่คนไทย คุ้นเคยในส้มตำหรือแกงเผ็ดมะเขือเปรา มีสารโพลีฟีนอลสูง ซึ่งช่วยลดการอักเสบในข้อต่อ ทำให้การเคลื่อนไหวลื่นขึ้นและลดอาการปวดเมื่อตามร่างกาย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดเข่า เมื่อเดินหรือขึ้นลงบันไดเป็นประจำ พืชชนิดต่อไปคือขิงสมุนไพรคู่ครัวไทยที่มีฤทธิ์อุ่นช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังแขนขา ทำให้มือมีแรงและลดอาการชาตามปะหลายประสาทขิงยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวหนังและข้อต่อ อีกด้วย การดื่มน้ำขิงตอนเช้าหรือหลังอาหารจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและแข็งแรงขึ้น ใบย่านางเป็นอีกหนึ่งพืชพื้นบ้านที่อุดมไปด้วยสารคลอโรฟิล และมีฤทธิ์ ช่วยลดความร้อนในร่างกายทำให้ร่างกายฟื้นตัวง่ายขึ้น ใบย่านางเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการอ่อนล้าปวดข้อหรือกล้ามเนื้อ ฟื้นตัวเช้าเพราะช่วยให้ระบบเซลล์ทำงานดีขึ้น ส่งผลให้คอลลาเจนถูกสร้างขึ้นตามธรรมชาติ พืชชนิดที่9คือมะระขี้นก ถึงแม้จะมีรสขมแต่เต็มไปด้วยคุณค่าที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ลดการอักเสบและปรับสมดุลร่างกาย ผู้สูงอายุที่มีอาการเมื่อยล้าหรือเจ็บข้อต่อหลังทำงานบ้าน สามารถใช้มะระในเมนูต้มจืดหรือผัดกับไข่ให้ทานง่ายขึ้นและพืชพื้นบกอันชนิดสุดท้ายคือใบชะพลูใบเขียวกลิ่นหอมที่มักอยู่ในเมี่ยงคำชะพลู มีคลีแคลเซียม วิตามิน A และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงกระดูกและข้อต่อทำให้เดินได้นานขึ้นโดยไม่รู้สึกปวดล้าเมื่อรู้จักพืชทั้ง10ชนิดแล้ว คำถามต่อมาคือ ควรนำไปใช้ยังไงให้ปลอดภัย คำแนะนำคือผู้สูงอายุควรรับประทานในปริมาณพอดีไม่มากเกินไป และควรเลือกพืชที่สดสะอาด หากเป็นสมุนไพรที่มีรสจัดจัด อย่างขิง หรือกระชายควรทานในปริมาณอันไม่เกินวันละ1ถึง2ช้อนโต๊ะ และควรปรึกษาแพทย์ หากมีโรคประจำตัว เช่นความดันสูง เบาหวานหรือโรคไตแพ้ ยังเน้นว่าผู้สูงวัยไม่ควรมองข้ามสัญญาณจากร่างกาย หากรู้สึกว่ามืออ่อนแรงบ่อยผิดปกติ หรือมีอาการปวดหลัง ปวดขาที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ควรตรวจสุขภาพเป็นประจำ และใช้พืชพื้นบ้านเป็นตัวช่วยเสริม ไม่ใช่แทนการรักษาหลัก ท้ายที่สุดนี้การใช้พืชพื้นบ้านทั้ง 10 ชนิด ไม่ใช่เพียงการเพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกาย แต่เป็นการกลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ใช้ภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน และทำให้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุนั้นแข็งแรงขึ้น เดินไหวขึ้นและใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากกว่าเดิม เมื่อเดินทางมาถึงช่วงท้ายของเรื่องราววันนี้ หลายคนคงเห็นภาพชัดขึ้นแล้วว่า พืชพื้นบ้านทั้ง 10 ชนิด มาไม่ได้เป็นเพียงสมุนไพรธรรมดาที่อยู่ในครัวหรือในสวนหลังบ้านเท่านั้น แต่แต่ละชนิดต่างมีคุณค่าที่ช่วยให้ร่างกายผู้สูงวัยกลับมาแข็งแรงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพิ่มแรงให้มือลดอาการปวดล้าเมื่อต้องเดินนานๆและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากภายใน อย่างอ่อนโยนพื้นที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้กลับทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยใกล้ตัวช่วยประคองร่างกายของเรา ให้ก้าวผ่านความเหนื่อยล้าของวัย และทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเป็นเรื่องที่ง่ายและสบายใจขึ้นกว่าเดิม ผู้สูงวัยหลายคน อาจรู้สึกว่าตัวเองเริ่มต้นช้าหรือผ่านมาแล้วหลายปี ที่ร่างกายอ่อนล้าลงเรื่อยๆ แต่ความจริงคือไม่มีคำว่าสายเกินไป สำหรับการเริ่มดูแลสุขภาพทุก ก้าวเล็กๆที่เราเริ่มทำในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาหารที่ดีขึ้น การใช้พืชพื้นบ้านช่วยบำรุงหรือเพียงแค่ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายตอนเช้า ล้วนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีค่า และสามารถช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ มากกว่าที่คิดความแข็งแรงไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่รอให้เราเติมสิ่งที่เหมาะสมลงไปเท่านั้น หากผู้ชมท่านได้เคยใช้พืชพื้นบ้านชนิดใดในการบำรุงสุขภาพหรือมีสูตรสมุนไพร ที่ปู่ย่าตายายเคยใช้แล้วได้ผลดี ก็สามารถ แบ่งปันไปประสบการณ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลย เพราะประสบการณ์ของแต่ละคนอาจกลายเป็นประโยชน์ และแรงบันดาลใจ ให้ผู้อื่นที่กำลังมองหาวิธีดูแลตัวเองแบบธรรมชาติ ไม่แน่ว่าเรื่องราวของคุณอาจช่วยให้ใครอีกหลายคนมากลับมามีกำลังใจในการดูแลสุขภาพมากขึ้นก็ได้ และหากผู้ชมรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ช่วยให้เข้าใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น หรืออยากติดตามเรื่องราวดีเกี่ยวกับการดูแลร่างกายสำหรับผู้สูงวัยในแบบง่ายๆที่ทำตามได้จริง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เมื่อทำแบบนี้คุณจะไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่เราตั้งใจทำขึ้นเพื่อให้ผู้สูงวัยทุกคนได้มีข้อมูลที่ถูกต้อง ปลอดภัย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันที ท้ายที่สุดนี้ อยากให้ผู้ชมทุกท่านจำไว้ว่าสุขภาพดีเริ่มต้นจากการใส่ใจตัวเอง แม้จะเป็นเพียงการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆหรือเลือกสิ่งดีจากธรรมชาติไกลตัวก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ให้ชีวิตได้ ขอให้ทุกท่านมีแรงมีสุขภาพดี และแกะเอาเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจในทุกวันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับค่ะ